คุณผู้ชมรู้จักสี่จักรพรรดิแชงคูสไหมครับ แล้วคุณผู้ชมรู้จักสี่จักรพรรดิแชงคูสกันดีแค่ไหน สี่จักรพรรดิแชงคูส จัดได้ว่าเป็นตัวละครที่มีความลับอยู่มากมายในโลกวันพีซ และบรรดาความลับเหล่านั้นก็ยังไม่ได้รับการเปิดเผย ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างความลับที่แชงคูสมีนะครับ สี่จักรพรรดิแชงคูสรู้ที่มาที่ไปของผลโกมุโกมุได้อย่างไร แล้วสี่จักรพรรดิแชงคูสบุกชิงผลโกมุโกมุจากรัฐบาลโลกไปทำไม หลังจากที่ชิงผลปีศาจโกมุโกมุไปได้แล้ว สี่จักรพรรดิแชงคูสจะทิ้งอาณาเขตของตัวเองที่นิวเวิลด์และเดินทางไปที่ทะเลอีสต์บลูทำไม และนี่ก็คือบรรดาคำถามของความลับของสี่จักรพรรดิแชงคูสที่ยังไม่มีคำตอบ แต่วันนี้ผมอาจจะมีคำตอบให้คุณครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบกันถึงเนื้อเรื่องของวันพีซในตอนนี้นะครับ ว่าสี่จักรพรรดิแชงคูสคนนี้คือคนที่บุกไปชิงผลปีศาจโกมุโกมุจากเรือขนส่งสินค้าของรัฐบาลโลก และสี่จักรพรรดิแชงคูสคนนี้คือคนที่เดินทางไปยังทะเลอีสต์บลูและไปเจอกับมังกี้ดีลูฟี่ผู้ที่ได้กินผลปีศาจโกมุโกมุผลนั้นไป จากมังงะวันพีซไม่กี่ตอนที่ผ่านมา เราทุกคนก็ได้ทราบกันดีแล้วนะครับ ว่าแท้จริงแล้วเจ้าผลโกมุโกมุนั้น คือผลฮิโตฮิโตะโมเดลเทพนิกะ เป็นพลังร่างสถิตของจอยบอยที่ถูกส่งต่อมาจนถึงมือของลูฟี่ คำถามที่สำคัญก็คือ เรื่องราวทั้งหมดนี้ เป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญ โชคชะตา หรือว่ามีใครบางคนได้ setting ทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว และก่อนที่เราจะตอบคำถามหัวข้อที่สำคัญเหล่านั้นนะครับ ผมขออนุญาต recap ประวัติของสี่จักรพรรดิแชงคูสที่มันจะมีผลต่อการตอบคำถามกันแบบสั้นๆ ย้อนเวลากลับไปณสถานที่ที่แชงคูสได้มีการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในไทม์ไลน์ของโลกวันพีซ และสถานที่แห่งนั้นก็คือ God Valley God Valley เป็นเกาะที่เหล่าคนจากเผ่ามังกรฟ้าจะมารวมตัวกันเพื่อที่จะได้ร่วมประมูล ทาส ทรัพย์สมบัติ และสินค้าต่างๆ แต่ในเหตุการณ์ประมูลครั้งนั้นได้เกิดความวุ่นวายขึ้น กลุ่มโจรสลัดในตำนานอย่างกลุ่มร็อกส์ได้บุกเข้าเพื่อหวังที่จะชิงทรัพย์สินและทำร้ายคนจากเผ่ามังกรฟ้า นั่นจึงเป็นเหตุทำให้มังกี้ดีกราฟและโกลดีโรเจอร์ต้องร่วมมือกันเพื่อโค่นกลุ่มร็อกส์ลง หลังจากที่กลุ่มร็อกส์ล่มสลาย โกลดีโรเจอร์กับพวกพวกก็แอบขโมยสมบัติของเผ่ามังกรฟ้าและหนีขึ้นเรือโอโรแจ็กสันก่อนที่กองกำลังสนับสนุนของทหารเรือจะมา แต่ทว่าในบรรดาทรัพย์สมบัติเหล่านั้นมีหีบสมบัติเล็กๆอยู่กล่องหนึ่งที่ภายในไม่ได้มีแก้วแหวนเงินทองแต่อย่างใด แต่กลับมีเด็กทารกผู้ชายผมสีแดงอยู่ข้างใน และนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่โกลดีโรเจอร์ได้พบเจอกับแชงคูสเป็นครั้งแรก ถึงแม้จะไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเด็กคนนี้เข้าไปอยู่ในกล่องสมบัติได้อย่างไร แต่สุดท้ายโกลดีโรเจอร์ก็ได้รับเลี้ยงเด็กคนนี้เปรียบเสมือนลูกบุญธรรมของเขา แชงคูสก็ได้เติบโตขึ้นมาด้วยการดูแลของโกลดีโรเจอร์ และแชงคูสเองก็รักและเคารพกัปตันโรเจอร์เปรียบเสมือนพ่อแท้ๆของเขาเลย ความฝันของกัปตันโรเจอร์ก็คือการได้ครอบครองวันพีซและสานต่อเจตนารมณ์แห่งดีที่สลักอยู่บนแท่นหินโพเนกริฟ แต่เรื่องที่โชคร้ายก็คือโกลดีโรเจอร์กล่าวเอาไว้ว่าเขานั้นมาเร็วเกินไปและอายุขัยของเขา กำลังจะหมดลงจากโรคร้ายที่เขามี ภายหลังจากที่โกลดีโรเจอร์เสียชีวิตแชงคูสก็ได้ไปก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดของตัวเองขึ้นมาและได้กลายเป็นสี่จักรพรรดิบุกไปชิงผลฮิโตฮิโตโมเดลเทพนิกะ แล้วก็เดินทางมาที่อีสต์บลูและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของวันพีซตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงปัจจุบัน ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้น ฉะนั้นผมขอให้คุณติดต่างไปก่อนเลยว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ผิด เพราะข้อมูลวันพีซที่ถูกต้องนั้นต้องมาจากมังงะวันพีซฉบับรวมเล่มหรือข้อมูลในเครือที่มาจากอาจารย์เออิจิโร่โอดะเท่านั้น มาเริ่มกันที่คำถามแรกก่อนเลยนะครับ ว่าแชงคูส บุกชิงผลโกมุโกมุไปทำไม จากคำกล่าวของนิโคโรบิน ปกติแล้วโจรสลัดจะไม่โจมตีทหารเรือก่อน จะมีแค่เพียงกลุ่มคณะปฏิวัติเท่านั้นที่จะทำแบบนั้น และจากคำกล่าวของฮูสฮู สี่จักรพรรดิแชงคูสมีเป้าหมายการโจมตีอยู่ที่ผลปีศาจสายพารามิเซียธรรมดาอย่างผลโกมุโกมุเท่านั้น ช่วงเวลาที่แชงคูสบุกโจมตีเรือส่งสินค้าของเผ่ามังกรฟ้าช่วงเวลานั้นยังไม่มีใครทราบนะครับว่าผลโกมุโกมุแท้จริงแล้วก็คือผลฮิโตฮิโตโมเดลเทพนิกะ ผู้ที่รู้มีเพียงแค่โกโรเซหรือกลุ่มห้าผู้เฒ่าของเผ่ามังกรฟ้า ผู้ที่เปลี่ยนชื่อผลปีศาจจากสายโซออนฮิโตฮิโต กลายเป็นผลยางสายพารามิเซียโกมุโกมุ และสี่จักรพรรดิแชงคูสจะทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร เพื่อเงินน่ะเหรอ หรือเพื่อหวังแค่ผลปีศาจสายพารามิเซียธรรมดา คำตอบของคำถามเหล่านี้ ตั้งอยู่ที่เกาะสุดท้ายของแกรนด์ไลน์ สถานที่แห่งนั้นมีชื่อว่าลาฟเทล ก่อนที่โกลดีโรเจอร์จะเสียชีวิต เขาได้กลายเป็นผู้ที่สำเร็จในการเป็นราชาโจรสลัด นั่นคือการได้เดินทางไปจนถึงเกาะสุดท้ายของแกรนด์ไลน์ และบนเกาะแห่งนั้นมีแท่งหินโพเนกริฟ ตั้งตระหง่านอยู่แท่งหนึ่ง บนแท่งหินนั้นได้สลักเรื่องราวการผจญภัยของบุคคลที่มีชื่อว่าจอยบอย ผู้ที่เป็นพลังสถิตร่างของเทพนิกะในช่วงเวลาสงครามศักดิ์สิทธิ์เมื่อ แปดร้อย ปีก่อน และบนแท่งหินนั้นก็ยังได้สลักเรื่องราวของเจตนารมณ์แห่งตระกูลดีเอาไว้ เจตนารมณ์ที่ราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์ และร่างสถิตของเทพนิกะจอยบอย ไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ในช่วงชีวิตของพวกเขา แชงคูสเองก็รู้ดีถึงเจตนารมณ์และความฝันของผู้ที่เปรียบเสมือนดังพ่อของเขา และแชงคูสก็รู้ดีว่าโกโรเจอร์ไม่อาจจะสานต่อเจตนารมณ์แห่งดีต่อไปได้ มันจึงไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลย ที่แชงคูสเองก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่อยากสานต่อความฝันของพ่อเขา มันจึงไม่เป็นเรื่องที่แปลกเลย ที่แชงคูสเองก็อาจจะไปถึงเกาะลาฟเทล และได้ล่วงรู้ถึงเรื่องราวทั้งหมดของเจตนารมณ์แห่งดี และนั่นก็เป็นสาเหตุที่แชงคูส ได้ออกตามหาพลังสถิตร่างของเทพนิกะ กุญแจที่อาจจะนำไปสู่ยุคสมัยใหม่ ยุคสมัยที่เป็นความฝันของโกลดีโรเจอร์ คำถามต่อมาก็คือ สี่จักรพรรดิแชงคูสรู้ได้อย่างไรว่าผลโกมุโกมุแท้จริงแล้วมันก็คือผลฮิโตฮิโตะโมเดลเทพนิกะ ผู้ที่รู้มีเพียงแค่ห้าผู้เฒ่าของเผ่ามังกรฟ้าที่อาศัยอยู่บนดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวบนยอดเรดไลน์ แมรี่จัว ดินแดนแห่งสวงสวรรค์ ดินแดนที่บุคคลทั่วไปไม่สามารถเอื้อมถึง สถานที่ที่ต้อนรับแค่เพียงไซเฟอร์โพล ทหารเรือยศสูง แขกผู้ที่ได้รับเชิญ และสายเลือดของเผ่ามังกรฟ้า ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเจ็ดเทพโจรสลัด ดองกี้โฮเต้ โดฟลามิงโก ผู้ที่สามารถควบคุมได้แม้แต่รัฐบาล ผู้ที่สามารถล่วงรู้ข่าวสารที่คนภายนอกไม่รู้ และผู้ที่สามารถควบคุมข่าวสารได้ตามใจ สิทธิพิเศษทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ก็เพียงเพราะ ดองกี้โฮเต้ โดฟลามิงโก มีสายเลือดของเผ่ามังกรฟ้า และถึงแม้ว่าโดฟลามิงโกไม่อาจจะกลับไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัว เป็นได้เพียงแค่เจ็ดเทพโจรสลัดต่อไป แต่สิทธิพิเศษด้วยสายเลือดตั้งแต่กำเนิดไม่เคยหายไป คุณผู้ชมยังจำที่ผม recap เรื่องราวของแชงคูสกันแบบสั้นๆได้ไหมครับ โกลดีโรเจอร์ได้พบเจอกับแชงคูสในกล่องสมบัติที่ก็อดวาเล่ณสถานที่ที่เผ่ามังกรฟ้ามารวมตัว แล้วคุณผู้ชมคิดว่าทำไมแชงคูสถึงเข้าไปอยู่ในกล่องสมบัติช่วงเวลาที่กลุ่มร็อกโจมตีล่ะครับ แน่นอนครับว่ามันคือการซ่อนเอาไว้เพื่อความปลอดภัย แต่ใครกันที่สามารถเข้าใกล้ของสมบัติของเผ่ามังกรฟ้าและสามารถซ่อนแชงคูสเอาไว้ได้ ในขณะที่พวกทหารเรือและพวกทาสต้องออกไปข้างนอกเพื่อป้องกันเผ่ามังกรฟ้าและทรัพย์สมบัติ แล้วคนคนนั้นมันจะเป็นใครกัน แชงคูสคือบุคคลที่สามารถจบสงครามมารินฟอร์ด โจรสลัดที่สามารถขึ้นไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวเพื่อคุยกับห้าผู้เฒ่าเป็นการส่วนตัว และถูกห้าผู้เฒ่าเรียกคนคนนี้ว่าคนแบบเธอ แล้วเจ้าคนแบบที่ว่านี้มันคือคนแบบไหนกัน คนแบบไหนกันที่จะสามารถมีเส้นสายข้อมูลแบบเดียวกับที่ดองกิโฮเต้โดฟลามิโกนั้นมี คนแบบไหนกันที่สามารถล่วงรู้ถึงความลับของเผ่ามังกรฟ้าได้ คนแบบไหนกันที่จะมีสิทธิพิเศษโดยสายเลือดตั้งแต่กำเนิด แม้จะไม่ได้อยู่บนสวงสวรรค์แล้วก็ตาม จากเรื่องราวทั้งหมดนี้มันจึงไม่แปลกเลยครับว่าทำไมสี่จักรพรรดิแชงคูสถึงต้องบุกไปชิงผลฮิโตฮิโตะโมเดลเทพนิกะ ที่ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นผลปีศาจสายพารามิเซียโกมุโกมุ คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมคนที่รักลูกน้องอย่างแชงคูส ยอมทิ้งอาณาเขตจักรพรรดิของตัวเองและเดินทางไปยังทะเลอีสต์บลู แล้วทำไม คนที่อยากจะสานฝันให้โกลดีโรเจอร์ถึงได้นำกุญแจสำคัญอย่างผลโกมุโกมุติดตัวไปด้วย การที่มังกี้ดีลูฟี่ได้รับพลังเทพที่แปดร้อยปีไม่เคยมีใครได้ครอบครอง มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือเปล่า บนเรือโอโรแจ็กสันในช่วงเวลาที่กัปตันโกลดีโรเจอร์ยังมีแรงพอที่จะไล่ตามความฝันกับการเดินทางครั้งสุดท้าย ถึงแม้โรคร้ายจะทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมาน แต่เบื้องหน้าของหนุ่มน้อยผมแดงวัยสิบห้าปี กัปตันโรเจอร์ยังคงเป็นพ่อที่ยิ้มแย้มให้แก่เขาอยู่เสมอ พวกเรารอมานาน สรรพสัตว์ต่างร่วมยินดี สิบปีถือกำเนิด สิบห้าปีเพื่อเติบโต วันที่สองราชาจะได้พบเจอ และมันใกล้จะถึงแล้ว และครั้งนี้จะต้องสำเร็จแน่นอน นี่คือเสียงที่ราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์ได้ยินบนเกาะเงือกก่อนที่เขาจะไปถึงเกาะสุดท้ายของแกรนด์ไลน์ และเมื่อโกลดีโรเจอร์ได้ไปถึงเกาะลาฟเทล เขาได้ถูกขนานนามโดยทุกคนว่าราชาโจรสลัดผู้ที่ได้ครอบครองชื่อเสียงเงินทองและอำนาจ แต่โกโรเจอร์และพวกพ้องก็รู้ดี ว่าพวกเขานั้นมาเร็วเกินไป ในคืนหนึ่งของการร่วมฉลองเรลลี่ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันอยากรู้จังวันพีซเนี่ยใครจะได้เป็นคนเจอ ซึ่งราชาโจรสลัดก็ตอบอย่างติดตลกไปว่า ก็ต้องเป็นลูกชายของฉันอยู่แล้ว ทุกคนบนเรือต่างก็หัวเราะเยาะและมองเป็นเรื่องตลก แต่มีอยู่คนหนึ่ง ที่ไม่ได้มองแบบนั้นเลย หลังจากนั้นโกลดีโรเจอร์ก็เสียชีวิต กลุ่มทหารเรือจากรัฐบาลได้วางกองกำลังเพื่อตามหาทายาทของโกลดีโรเจอร์ เด็กทุกคนที่กำลังจะคลอดหลังจากนี้หนึ่งปีจะต้องถูกตรวจสอบไม่ว่าใครก็ตาม แต่ถึงแม้พวกเขา จะลงแรงควานหาไปทั่วท้องทะเล ก็ไม่เจอเด็กคนไหนที่ใกล้เคียงกับทายาทของโรเจอร์เลย อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าสาเหตุที่หาไม่เจอนั่นมันเป็นเพราะว่าโปรโตกัสดีรูกตั้งท้องอยู่นานถึงสองปีจึงทำให้ล่วงเลยเวลาที่รัฐบาลตั้งเอาไว้ และหลังจากที่รุกเสียชีวิตจากการคลอดทายาทของราชาโจรสลัดก็ได้ตกไปอยู่ในการดูแลของมังกี้ดีกราฟผู้ที่ถูกฝากฝังด้วยกัปตันโกโรเจอร์ และหลังจากนั้น กราฟก็ได้นำเด็กคนนี้ไปฝากไว้กับโจรภูเขาที่อาณาจักรโกอาในทะเลอีสต์บลู เป็นระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีหลังจากที่ราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์ได้เสียชีวิตลงสี่จักรพรรดิผมแดงได้ทราบข่าวถึงการขนส่งผลปีศาจโกมุโกมุจากเส้นสายของเผ่ามังกรฟ้าที่เขามี แชงคูสจึงไม่รอช้าที่จะบุกไปชิงผลปีศาจโกมุโกมุมาทันที จากเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปยังทะเลอีสต์บลู เมื่อได้ผลปีศาจโกมุโกมุมาแล้วสี่จักรพรรดิแชงคูสจึงได้ออกเดินทางไปยังทะเลอีสต์บลูเพื่อตามหาทายาทของกัปตันโรเจอร์ และมอบกุญแจในการสานต่อเจตนารมณ์แห่งดี เจตนารมณ์ที่พ่อของเขาไม่สามารถทำให้มันสำเร็จได้ แต่การตามหาเด็กคนนั้นมันยากยิ่งกว่าการงมเข็มในมหาสมุทรซะอีก ถึงแม้จะรู้สถานที่ว่าเป็นทะเลอีสต์บลูบ้านเกิดของกัปตันโรเจอร์ แต่เรื่องราวทายาทของราชาโจรสลัดเป็นเพียงแค่ข่าวลือ เด็กคนนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ และถ้ามีจริงเขาเพศอะไร หน้าตาแบบไหน สีผมอะไร มีนิสัยยังไง สิ่งเหล่านี้ไม่มีทางที่แชงคูสจะรู้ได้เลย เสบียงอาหารคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเดินเรือ ระหว่างที่กำลังเดินทางตามหาทายาทของราชาโจรสลัด เรดฟอร์ดก็ได้แวะเติมเสบียงอาหารที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนั้นอยู่ติดกับอาณาจักรโกอา หมู่บ้านแห่งนั้นมีชื่อว่าฟุชา ระหว่างที่กำลังพักเติมเสบียงอาหาร เด็กชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้น ได้มาขอเข้าร่วมในการเป็นโจรสลัด แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น แชงคูสก็ได้ปฏิเสธที่จะรับเด็กชายคนนั้นขึ้นเรือ สิ่งที่น่าประหลาดของเด็กชายคนนี้ก็คือ เด็กชายคนนี้มีนิสัยคล้ายกับกัปตันโรเจอร์ แต่ทว่านี่ก็ไม่ใช่คนที่สี่จักรพรรดิแชงคูสตามหาอยู่ดี เมื่อได้เติมเสบียงเรียบร้อย สี่จักรพรรดิจึงได้ออกเดินทางตามหาทายาทของราชาโจรสลัดอีกครั้งในทะเลอีสต์บลู แต่ก็ต้องคว้าน้ำเหลวเป็นครั้งที่สอง เพราะเสบียงอาหารนั้นร่อยหรอลง เรดฟอร์ดก็ได้กลับมาจอดที่ท่าเรือของหมู่บ้านอีกครั้ง และเด็กคนเดิมก็ได้มาขอเข้าร่วมในการเป็นโจรสลัด แต่ครั้งนี้เด็กคนนั้นมาพร้อมกับความแน่วแน่ เขาหยิบบี้ขึ้นมา แล้วกรีดใต้ตาของเขาเพื่อแสดงถึงเจตจำนงที่เขาต้องการจะออกเรือ ถึงเด็กคนนั้นจะลงทุนทำถึงขนาดนี้ แต่สี่จักรพรรดิก็ยังปฏิเสธไปเฉกเช่นเดิม ระหว่างที่เด็กกำลังทำแผลอยู่ในร้านเหล้าของคุณมากิมะ สี่จักรพรรดิได้นำกล่องสมบัติที่กักเก็บพลังของเทพนิกะลงมาด้วย และการหยิบกล่องสมบัติลงมาในครั้งนี้ ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ เป็นโชคชะตา หรือเป็นความตั้งใจของสี่จักรพรรดิคนนี้เอง แต่นี่ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวของการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครหยั่งถึง แขนข้างนี้ฉันเอาไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่มา พวกแกหวาดกลัวยุคสมัยใหม่ขนาดนั้นเลยหรือ และการเดิมพันกับยุคสมัยใหม่นี่เอง ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทฤษฎีตอนจบของวันพีซที่ผมกำลังจะทำต่อตามมา รบกวนคุณผู้ชมกดกระดิ่ง กดถูกใจ และกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ